สวัสดีครับนะครับกราบสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ ผมนะครับศรัทธาบารมีนะครับ ก็มาสานต่อนะครับพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน อี พี สองนะครับจากที่พี่ๆหลายๆท่านนะครับก็ต่างเรียกร้องมาให้ผมทำวิดีโอนะครับพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ อ่านะครับวันนี้ผมก็มา เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์นะครับ หนึ่งท่านนะครับก็จะเป็นหลวงปู่เปลื้องตปะคุโน นะครับ วัดพังดานนะครับจังหวัดพัทลุงเป็นเกจิ สายสำนักตักศิลาเขาอ้ออีกหนึ่งท่านนะครับ หลวงปู่เปลื้องเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติโดยสังเขปก่อนละกันนะครับหลวงปู่เปลื้องนะครับก็เป็นท่านเป็นครูหมอเฒ่านะครับ เป็นเกจิที่เปี่ยมด้วย เมตตาบารมีสูงนะครับโดยส่วนตัวผมก็เคยได้ไปกราบท่านนะนะครับสองครั้งนะครับ ก็ยังปลาบปลื้ม จิตใจอยู่ทุกทุกวันนี้ของผมเลยนะ นะครับก็คือเข้าไปกราบท่านเนี่ยท่าน ยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เมตตากับลูกศิษย์ที่เข้าไปกราบไหว้ทุกท่านนะครับท่านก็จะต้อนรับดีลูกศิษย์ไม่ว่าจะรวยหรือจะจนนะครับ นะครับมาจากที่ไหนนะครับท่านจะต้อนรับเท่าเทียมกันทุกคนนะครับ นะครับ หลวงปู่เปลื้องนะครับ ก็ท่านเป็นนะครับ เป็นหมอบ้านนะครับหรือทางภาคใต้เขาจะเรียกว่าครูหมอเฒ่านะครับนะครับเป็นผู้มีอาคมแก่งกล้าอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นสายจอมขมังเวท นะของชาวพังดานนะครับ เขาบอกว่าโจรสมัยนั้นเนี่ยนะครับยังเกรงกลัวนะครับ นะเกรงกลัววิชาอาคมของท่านนะ นะครับหลวงปู่เปลื้องเนี่ยนะครับจะมีฉายาอีกที่เรียกกันนะครับของแดนใต้ก็คือจี้กงแห่งแดนใต้ นะครับ นะครับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับก็จะนะครับขอให้หลวงปู่เปลื้องนะครับ มาประกอบศาสนพิธีนะครับไม่ว่าจะดูฤกษ์งามยามดีตั้งศาลพระภูมินะครับขึ้นเสาเอกสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์ นะครับหรือแก้เพศภัยต่างๆนะครับและท่านยังมีวิชานะเก่งเรื่องรักษากระดูกต่อกระดูกด้วยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน ใน ครูหมออีกหนึ่งท่านนะครับที่ว่าคนในพื้นที่ต่างเคารพ นับถือนะครับชื่อเสียงของท่านเนี่ยดังไกลไปถึงต่างประเทศเลย นะครับหลวงปู่เปลื้องนะครับณปัจจุบันวันนี้ปีหกเจ็ดนะครับหลวงปู่เปลื้องเนี่ยนะครับอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้ว นะครับท่านก็ถือว่า เป็นครูบาอาจารย์ที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ขนาดผมตัวผมอยู่กรุงเทพนะผมก็ยังนึกถึงท่านตลอดนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ว่า เขาเรียกไงนะ เดินทางไปไหนมาไหนผมก็จะนิมนต์วัตถุมงคลของหลวงปู่เปลื้องติดตัวไปด้วยตลอดนะครับอย่างผมก็จะมาแนะนำนะครับวัตถุมงคลบางส่วนของหลวงปู่เปลื้องนะซึ่งเกือบจะทั้งหมดแต่ยังไม่ทั้งหมดนะครับยังว่ายังมีอีกประมาณ สามสี่ รุ่นที่ว่าผมยังยังไม่มีโอกาสได้นำมาแนะนำให้พี่ๆรู้จัก นะครับแต่ผมก็จะมีนี่ก็คือเกือบเกือบจะทั้งหมดแล้วนะ นะครับนี่นะครับไม่ก็จะแนะนำก็สิ่งแรกเลยนี่นะครับเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับหลังยันเสือนี่คือวิชาเอกของหลวงปู่เปลื้องในสายสำนักตักศิลาเขาอ้อเลยนะครับ ตัวเหรียญรุ่นนี้ก็ตอนณณปัจจุบันนี้ก็มีเริ่มมีคนกลับมาเล่นหากัน เยอะขึ้นนะครับแต่หลายๆรายการก็ราคายังจับต้องได้ครับนะครับ สามสี่ร้อยบาทนะครับหามาบูชาได้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นเอกลักษณ์ท่านนะครับอีกหนึ่งรุ่น นะครับของผมก็จะเป็นรายการแช่น้ำมันเสือรุ่นหนึ่งนะครับ ทองแดงชนวนตอกสิบหกโค้ด นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับแต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ออกหลังจากรุ่นรุ่นหนึ่งนี่ก็จะมีเป็นรุ่นประสิทธิเมที่ผมไม่มีตัวอย่างมาให้รับชมนะพี่ลองไปดูนะครับในกลุ่มก็ประสิทธิเมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาก็ ค่อนข้างที่จะมีการเล่นหากัน นะครับ อ่าแล้วก็มารุ่นนี้ที่ผมมีนะครับก็จะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับ นะครับเป็นพิมพ์นิยมของปีหกเจ็ดเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ทำให้หลวงปู่เปื้องเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้น นะครับหลวงปู่เปื้องนะครับพุทธศิลป์สวยนะครับรุ่นนี้ นะครับแล้วก็จะมามีเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่คือพระดีพิธีใหญ่นะครับผมบอกก่อนนะครับหลวงปู่เปื้องเนี่ยนะครับหลายๆรุ่นนะครับจะมีการปลูกเสกละหลายวาระนะครับซึ่ง หลวงปู่เปื้องเนี่ยท่านเป็นครูหมอเฒ่านะครับท่านจะ เป็นคนที่เน้นเรื่องพิธีกรรม เป็นพิเศษนะครับเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับได้นำวัตถุมงคลท่านเนี่ยไปบูชาและเป็นสิริมงคลมากอย่างมากที่สุดนะนะครับอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็น signature ของท่านเลยนะครับไม่ว่าจะหลายๆรุ่นนะครับจะมีการปลูกเสกใน กลางคืนนะครับหรือวันเพ็ญเดือนสิบสองอาบน้ำจันทร์ นะครับหรือหลายๆรุ่นวัตถุมงคลท่านถึงแค่จะเป็นเหรียญแจกนะ นะครับก็ยังมีการเก็บหาห้อยคอ นะครับ มีประสบการณ์นะโดยส่วนตัวผมก็มีเหมือนกันนะครับนะอย่างรุ่นอย่างสองรุ่นนี้นะครับปลูกเสกถึง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยห้าวาระนะ นะครับปลูกเสกถึงห้าวาระ นะครับ ถ้าหลังยันเสือรุ่นแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนี่มีถึงเก้าวาระถึงสิบวาระเลยนะ นะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็จะมาเป็นเหรียญรุ่นพยัคฆ์ยานโนโมนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองวาระนะครับและวาระมีวาระหนึ่งเนี่ยนะครับหลวงปู่นะครับไปปลูกเสกถึงที่โรงงานปั๊มเหรียญเลยนะครับเป็นนำเลิกนะครับแล้วก็ระหว่างขนส่งนะครับไปปลูกเสกที่วัดพังดานของหลวงปู่เกิดอุบัติเหตุนะครับระหว่างทางนะครับนะรถลงข้างทางนะครับแต่ว่าคนขับนะแล้วก็คนที่ติดรถเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับรุ่นนี้ก็ชื่อรุ่นราชาพยัคฆ์ยาโนโมเขี้ยวเพชรนะครับรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นบูชาครูอันนี้ก็ปลูกเสกสองวาระนะครับรุ่นนี้ก็วาระที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่วัดประดู่พระรามหลวงนะครับโดยนะครับพระมหาสุรศักดิ์นะครับรุ่นบูชาครูวาระที่สองก็วัดพลังดานนะครับแล้วก็จะมามีรุ่นนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นเอกลักษณ์นะครับของหลวงปู่อีกหนึ่งรุ่นครับนะครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นนี้เลยเหมือนแบกจอบแบกเสียงอย่างนี้เลยนะครับผมก็จะมีรูปวาดนะครับนะพี่ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เปื้องนะครับนะครับก็เป็นคนวาดให้นะพี่ศาสตร์ศิลป์หรือพี่ป้อมของเรานะครับเขาเรียกว่าจากเหรียญตำนานภาพถ่ายสู่ภาพวาดสู่เหรียญนะครับรุ่นนะครับเจ้าสัวพันล้านนะครับแบกจอบแบกเสียมนะนะครับรุ่นนี้ก็สวยเอกลักษณ์อีกหนึ่งท่านนะครับหนึ่งเดียวในไทยนะตอนนี้รุ่นนี้ยังไม่มีใครทำตามนะครับอันนี้ก็จะมาเป็นรุ่นราชาโชคครับพี่นี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะนะครับบ่งบอกถึงตัวหลวงปู่ได้เลยนะครับนะครับข้างหลังก็จะเป็นยันดวงนะครับนี่นะครับนามว่าราชาโชคนะครับของผมก็จะเป็นรายการ ทองแดงพายเงินนะครับแล้วก็คอน้ำเต้านะครับแล้วก็จะมาเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตเหนือดวงนี่นะครับมวลสารเข้มขังมากนะครับผมจะเป็นคนที่ชอบอะไรหลายเสือๆนะถ้าพี่สังเกตเห็นไหมนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ยันเสือของหลวงปู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีรุ่นนี้เลยนะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆครับเหรียญแช่น้ำมนต์นะครับปลูกเสกนะครับในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองลอยกระทงปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรายการแช่น้ำมนต์ด้วยนะครับแช่น้ำมนต์อาบแสงจันทร์นะครับยิ่งมียิ่งรวยนะข้างหลังก็จะเป็นฝ่ามืออย่างนี้เลยนะครับรุ่นนี้ยังร้อนแรงอยู่นะนะครับในบ้านดำบ้านฟ้ายังมีการจบประมูลในราคาที่สูงอยู่นะครับแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นเหรียญนั่งพานรวยพันล้านนี่ ครับสวยนะ นะครับหลายๆรุ่นของหลวงปู่เปลื้องนะครับเป็นเป็นเหรียญเอกลักษณ์ ของหลวงปู่หลายรุ่นเลยอันนี้จะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ รูปหล่อเหมือนรุ่นแรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรายการสามลิตรชุด สาม เค นะครับในกลุ่มมีการตั้งรับนะครับราคาองค์ละ พันสองร้อย นะครับ นี่ก็หลายๆท่านก็ยังขนาดตั้งรับยังไม่มีคนปล่อยเลยนะนี่ลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนที่ได้ไปเนี่ยนะครับ ต่างหวงนะครับหวง วัตถุมงคลนะครับและอันนี้จะเป็นเครื่องรางยุคต้นนะครับของหลวงปู่อุ้ย นะครับเบี้ยแก้ ปีหกห้า นะครับ อันนี้จะเป็นพานบุญนะครับมีจานมือหลวงปู่ด้วย นะครับสององค์นี้ผมได้มาจากลูกศิษย์ในพื้นที่นะเขาแบ่งให้มานะครับ แล้วก็จะมีหลายรุ่นที่ว่าผมไม่มีในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระกิ่ง นะครับจะมีพระกิ่งรุ่นประสิทธิเมนะครับปิดตาโนราชาตรีด้วยนะครับลองไปหาไปศึกษาดูได้นะครับ ท่านเป็นพระพุทธคุณหลักล้านที่ผม ผมไม่เคยรู้จักท่านนะตัวผมอยู่กรุงเทพแต่ว่า ผมเจอเหรียญรุ่นแรกท่านนะแล้วผมรู้สึกรู้สึกเหมือน มันบอกไม่ถูกนะครับรู้สึกแค่ว่าอยากอยากจะได้เจอท่านและกราบท่านสักครั้งหนึ่งแล้วทุกวันนี้ผมก็ได้เข้าไปกราบท่านถึงสองครั้งนะครับครั้งแรกที่กรุงเทพครั้งที่สองที่พัทลุง นะครับก็ฝากไว้ เป็นอีกหนึ่งพระเกจินะครับ ท่านยัง เป็นพระนักพัฒนานะครับได้รับรางวัลนะครับพระดีศรีสยามนะครับครั้งที่สามนะครับของประเทศด้วย นะครับผมก็ได้มีโอกาสไปกับท่านที่ครุศาสตร์นะครับ นะแล้วก็ครั้งที่สองไปพัทลุงไปปลูกเสกเนี่ยงานพิธีปลูกเสกเหรียญแบกจอบ วันนี้ก็นั่งเครื่องบินไปถึงพัทลุงเลย นะครับยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งพระเกจิพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับหลวงปู่เปลื้องตปะคุโนนะครับ พระเกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมนะครับ ยังไงวันนี้ อี พี ที่สองขอจบเพียงเท่านี้ครับพี่ถ้าใครสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่เปลื้องก็สามารถนะครับ ติดต่อมาทางศรัทธาบารมีได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งนะครับบ้านฟ้า บ้านเขียว ไว้ให้ติดต่อแล้วกันนะครับรุ่นอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีทั้งซีนเดิมทั้ง อะไรแบ่งปันนะครับ เอามาให้พี่ในราคาแบ่งปันจริงๆนะครับนะครับกับผมเนี่ยนะกำไร ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่อยากจะให้ครูบารมี ครูบาอาจารย์ที่ผมศรัทธาเนี่ยนะครับ ไปให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ บูชาบารมีของหลวงปู่เปลื้องตปะคุโนด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี ที่สามจะเป็นอะไรต่อไปนะครับพระเกจิองค์ไหนนะครับฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะพี่นะ นะครับถ้าใครอยากให้ผม นะครับ นะครับเผยแผ่บารมีแนะนำเกจิครูบาอาจารย์ท่านไหนอีกนะครับก็ฝาก ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับขอบคุณครับวันนี้กลับแล้วครับ กลับลานะครับ